ไปดีอยู่ดีมีแห้งมิตรมาแค้นแฟนมากองพี่น้องหมาล่ำครับผมส่องพญาวันลำเพิ่นออฟฟิเชียลครับ
อ๋อมีข้าวต้มพร้อมเด้อ อ่าแล้วก็แก้วบักเขือ หอมหอม
ตอนยามมื้อเช้าเราก็เว้าคือเก่าแหละครับ
โอ้เจ้าป่าเอออันนั้นอะไรอีก
มันเป็นหน้าที่ของเรา
อ่า
หลวงพ่อก็ได้
อ่าผัดหมูยังไงคือมีแต่ไข่
เว้าบ่ว่าดอกแต่ว่ามันดังแฮงเนาะพี่น้อง
ผัดบวบใส่ไข่
ฟังจนบ่อัน
โอ้ที่
จนว่าเว้ากันบ่ได้ยินไหม
โอ้นี่
ทีมงานเฮาเก็บของไปสิแล้วล่ะครับ
หมูก็สับจนเราไ่เห็นสิ้นเว้ย
มื้อนี้
เห็นแต่ไข่เว้ย
มื้อนี้เป็นมื้อพักเด้อพี่น้อง
น้องพี่น้อง
เพราะว่างานถึงยกเลิกครับเดินทางไปพักอยู่
อ่าขอบคุณแม่ครัวนะจ๊ะทุกคนเลย
วัดป่าอยู่ศรีบุญเรืองครับ
ตื่นมาแต่เช้า
แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งว่าอยู่หม้องใดครับ
ดีใจ
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ในโตโตอำเภอศรีบุญเรืองล่ะว่าซั่น
อ่า มาครอบครัวทีมงานมากินข้าวก็มากันเด้อ
มื้ออื่นเฮาเล่นอยู่ศรีบุญเรืองครับ
อ่าญาติโยม
มื้อนี้เดินทางไปพักแรมอยู่วัดป่าแต่ว่าทีมเวทีเขาเจ้า
มากินข้าวก่อน ถึงเวลาจะได้ไปต้อยกันเฮ็ดงาน
เพิ่นบ่ทันไปครับ
อ่า
ทีมเวทีเพิ่นสิกลับไป
ขออนุโมทนาขอบคุณแม่ครัว
หาปลาอยู่ทางบ้านทีมงานเอ้ยเวทีเฮานี่แหละทางทางบ้านไอเอสครับ
ทุกคนทุกท่านเลย อ่านั่งหน้าก็มากินข้าวเด้อโอ้ใจนรงเอาข้าวต้มก่อนเลยเว้ย
ห่างจากนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบโลนี่แหละครับ
ขอบคุณมาก นี่แม่ครัวเรา
บรรยากาศ อันนี้ยังเปิดตลอดหลวงไหเสียงดวง
เอาแม่ครัวไม่ต้องนอนหรอกจ้ะห้าวันห้าคืนเลยแม่วันนี้ก็สอดแจ้งจ้างฟังอีกคือเขา
ตู้เอาขนาดนี้เลยเลย
โอ้ใจมันวงแม่ครัวเนี่ย
ได้หยังครับ
ฮะ
ดีหลายดีหลาย
ได้หยัง
เจ๊ดิ
คุณน่ะเดี๋ยวพี่ล้างจาน
อย่าว่าดังนี่นี่ได้นี่
ครับ ทีหลัง
นี่
ได้นี่
ต้องมีที่ล้างจาน
บ่ได้บ่ทันได้แนวใหญ่นี่รางวัลใหญ่ติ
อ่าวันไหนกินข้าวเสร็จแล้วก็เอาจานมาล้างเอง
มื้อนี้ เอารุ่น
ก็สิเลือกเอาให้ได้คุณนะ
มันจะไม่ได้เดือดร้อนคนบ้านเราเยอะ
น้ำยาล้างจานมันนี่แม่
ปกติไปที่ไหนอาจารย์จะบอกเลยนะกินข้าวแล้วกรุณาล้างจานด้วย
ซอกพวกเรา อันนี้แม่นบ่นี่ แม่นหมดตินี่
แล้วก็ครอบไว้ อาจารย์จะประกาศเลย
หาร้อยคุณพ่อ
ปาด
ว่าแม่งกินแล้วมันที่ไหนไม่พอผู้ขาล่างจนเราเยี่ยว
เขาก็เราจับหลาย
หาร้อยคุณพ่อ
ขาดอยู่
เราเรา
ก็ได้แบบนี้อันนี้ไม่ได้ให้เลยจ้าเด้อ
เราเฮ็ดเทียละหลายเราก็ได้หลายแล้ว
ก็ซื้อๆบอกถ้าทำได้ก็ดี
เอารุ่นน้ำเล่า
แมนอันนี้จะมาฟักเนี่ยฟักหมูซอยกับโคกบักเขืออยู่ไปล่างจานไม่เจ้าอีกละ
ของรางวัลหลายนี่ครับพี่น้อง
เออหุงเข่าไปหุงเข่ามาหวดขาดอีกละไฟใหม่กันแล้วเพราะได้ล้างจานอยู่นี่ล่ะพอนั่นก็ถือว่าให้ต้อยกันเด้อคนไหนที่กินข้าวแล้วกรุณาล้างจานด้วยนะจ๊ะ
มีจักรยานก็มีตู้เย็น มีตู้เย็นมีจักรยานมีพัดลม
อ่าต้อยทำให้ครัวผู้ขาเนี่ย
กระทะกระทะปิ้งย่าง
เออพอมีแม่ครัวจะไม่ได้กินแก้วป่า
โอ้หลายอย่างครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปิ้งย่างไอ้ตะแกรง
อีก
แก้วสะ
ปิ้งย่าง
ตำสมประกอบก็มียังมาทักต่ำเยอะ
เปลี่ยนจั่งซี้
อ้าวอันนี้โยมอะไรนะพ่อสามารถหรือสมมาตรอ่า
เอาบ่เอาน้ำเพื่อนบ่จักร้อยหนึ่งโอ้ยหาใจขีบพลา
ทำไมมาเป็นครอบครัว เป็นพนักงานหลายแผนกนะน่ะสามารถสมมาตรเนี่ยอ่า
สนับสนุนเพื่อนแหน่
บ่ทันเอาดอก
เออการกินอย่างนั้นแม่สมฐานะเจ้าของ
หม้อแขกห้วยบ่แมันหม้อ
อยู่ในครัวเท่ๆทำอีกจะทำแต่ว่า
หม้อหม้อไทยแขกตัวนี้หม้อแขกปะนะ
กินรอดแต่ว่าอะไรมันกินแล้วมีแหงตอนนั้นเขาเอามาถวาย
แต่ยังกินโอ้นั่นล่ะของดีอะ
อ่า
คนปลากับลวกผักนี่ล่ะ
เดี๋ยวพี่ซื้อมาแล้ว
นี่ล่ะแนวมันอร่อยอะ
อ่าขอบคุณพี่
กุ้งระเบิด Official
มีประโยชน์อะ
ซอกุ้งระเบิด Official
อาด
เอาไปเบิ่งได้เลยครับผมกระดาอย่างเดียว
อ้าวขออนุโมทนาโยมแม่สายยนด้วยเด้อ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ด่าอย่างเดียวนะ
แม่สายยนร้านค้าอ่าบริจาคกระทิงแดงมาแพ็คหนึ่งเด้อซอยผู้ขาขอบคุณแม่สายยนด้วยแม่เด้อ
วัยรุ่นซอกุ้งแล้วจับกัน จกให้ไหม
ขอให้ค้าขายขายมือให้ร่ำรวยนะแม่นะมีเงินมีทองใช้อย่าอึดอย่าอยาก
เดี๋ยววันนั้นเปิดให้ลูกหลานอยาก
ได้
แม่
เบิ่ง
หลาย ซื้อหลายก็ได้หลายเลยเลย
ได้อย่างแม่นะถือว่าสบายที่สุดแล้วเป็นแม่
บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้องครับนี่
ไม่มีแล้วก็ทีนี้ก็มาล้างจานช่วยแม่ครัวด้วยเด้อกินข้าวเสร็จแล้วก็ให้ญาติโยมได้ล้างซอยจะน้อย
สถานลานบุญ ฟ้าลอยฟ้า
แล้วทีนี้แม่ครัวผู้ขาก็กล้าเล่าดอก เออเพิ่นเมื่อยเลยเพิ่นก็กล้าเล่าคือเราเอาไปแซ่รถไปแซ่รถ
สถานลานบุญบรรยากาศช่วงเช้าครับ นี่
เออถ้าคนเรานี่สังเกตง่ายๆอ่าคนไหนที่ครัวสะอาดครัวดีเนี่ย
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
อ่าบ้านนั้นแสดงว่ากินข้าวแล้วถามหาที่ล้างจานรถเด้แต่ถ้าบ้านไหนกินข้าวแล้วไปแซ่นี่แสดงว่าโอ๊ยบ้านนั้นบ่สะอาด แม่นบ่พี่น้องพี่น้องไปหยังไปแล้วพี่น้อง
สถานลานบุญครับช่วงเช้าช่วงเช้า
ไปเอาผักขี้เหล็กนี่พี่
พี่น้อง ถ้าเหลืออีกสามมือครับพี่น้อง
เออไปเอาผักขี้เหล็กแกงใส่หนังงัวเด้อ
เหลืออีกสามมือมือแรง
ยอมกินโน
ใจเกินร้อยครับมืออื่นเป็นธีรวัตรหอมจันทร์
มอแม้ที่ตรงกลางตรงกลาง เออกลางกลางรถ
มือสุดท้ายเป็นหมอลำซิ่งเนาฟ้าปิ่นเอนุชา
แน่ตอนนี้ก็ถือว่าดี
มือสุดท้ายนี่เป็นบวชนาคหมูครับ บวชนาคหมู
อ่าญาติโยมตอนนี้คุณโยมพ่อเสงแม่ซ้อนท่านกำลังไปปิดทองอยู่ในโบสถ์นั่นแหละพอท่านอยู่บ้านนอนคุณโยม
สี่สิบเจ็ดองค์สี่สิบเจ็ดนาคครับ
เมื่อก่อนนี่โยมพ่อแก้ว อาจารย์เห็นโอ้ยพ่อแก้วกับโยมพ่อเสงเนี่ยคนพาไตแม่ซอยกันจะละโหลูโหรู้ได้เลยเนี่ยอ่าฮ้อนกระซอยกันคือเก่านะเพราะนั่นก็ถือว่าบ้านโนนเนี่ยขาดใครไม่ได้เลย
พระ โคศกความไปที่ก่อน
โยมพ่อยันยงบ้างอ่าท่านผู้ช่วยมานะบ้างอ่าแล้วก็ท่านผู้ช่วยปรารบบ้าง
บรรยากาศย่างไปทางโลกขั้วอย่างน้อยพี่น้อง
อ่าปาพจน์นะ ผู้ใหญ่ปารบรักมณีเนี่ยถือว่าขาดไม่ได้คุณโยมได้ช่วยกันตลอด
มีหยังกินเนาะทางโลกครัว
วันนี้ขนมครกคนจ้างอยู่บ้านนาวัง คนทำอยู่หนองบัวขาว บ้านหัวหนองอ่าเดี๋ยวอีกจักหน้อยเด้อก็สิได้กินดอก
เอ่อมีโรงทานขนมครกพะนะพี่น้อง เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมโรงทานขนมครกพี่น้อง
อ่า ตอนนี้ญาติโยมนี่
เตาฮอเตาฮ้อน เตาฮอเตาฮ้อนครับเตาฮอเตาฮ้อน
อ่าเดินทางกันเข้ามาแล้วอ่าคนไหนที่ตื่นดึกลุกเช้า
ช่วงเช้าโรงทานขนมครกครับ
บางคนยังไม่ได้นอน
ทางพี่เป็นผ้าเขาโลกขั้วครับ
แต่อย่างอปปรเนี่ยไม่ค่อยได้นอนหรอกผู้ช่วยผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้นอนแน่แต่เพราะว่าต้องคอยดูแล
โอ้พัดบวก
เจ้านายครับไอติมยังไม่มีคนเหมาครับเหมาไอติมให้หน่อยครับ
ฮะ
ความสงบเรียบร้อย
ผมสิไปแล้วไหม
อ่า
โอ้โหมากับหมอลำครับ
อ่าลำตัวเลยขนมจีนร้อยห้าสิบโลนี่มีน้ำยาได้ป่ะเนี่ย
มาหมอลำ โอ้ นุ่มนุ่มนุ่มโจครับเลยสิ
บ่แมันเราได้มาบ่เมื่อคืนเราติดงานหนังเรา
เฮ้ยคือว่าเขียนน้ำยาเนี่ย
ตะไคร้ว่าเหรอ
แม่น
ขนมจีนน้ำยา
เราติดงานหนังเรา
อุ้งยิงกลับเลยสิ
คุณโยมพิชิตไทยชนะ
กลับแล้วครับ
พร้อมคณะร้อยห้าสิบโล
บรรยากาศพี่น้อง
โอ้หลายเนี่ยพอนั้นก็ถือว่าขนมจีนเนี่ยขนมจีนมีน้ำยาหรือเปล่าอาจารย์ยังไม่ได้เห็น
พี่น้องอยู่ พื้นที่อำเภอเมืองอำเภอจัตุรัส
แต่แต่อาจารย์รู้ว่าขนมจีนและคณะนี้
เด้ออำเภอทางนี้อำเภออิหยัง
อ่า ขออนุโมทนาขอบคุณด้วย อ่าพนักงานของเราคนไหนจะทานข้าวมาทานได้นะ
ครับมาทำบุญกันได้ครับงานเหลืออีกสามมือสี่มือครับก็มือนี่
มาทานได้ อ่าวันนี้โยมแม่สวยพาโยมแม่มาทำบุญก่อน
งานเหลือหลายมือครับ บรรยากาศบริเวณงานครับ
ขอบคุณนะแม่นะ ขอบคุณแม่แต่โยมแม่ได้เดินทางมาปิดทองแนะนำกันเอาบางคนนี้
บริเวณงานบริเวณงานเก็บของแล้วก็
บางคนนี้ก็เพื่อนกันอ่าเพื่อนกันเดินทางมาจากบ้านอื่น
ผู้ขาก็ต้องไป สีบุญเรื่องเลยล่ะครับ
อย่างโยมแม่มดเนี่ย มาจากท่ามะไฟหวานเนี่ย
ไปน้ำกลหมูขั้นเดียวสุดท้ายเพราะว่า
อ่าท่านก็มาอยู่นี่หลายวันแล้ว
ที่แม่ที่เพิ่นแวะบ้านเพิ่นหมดบ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมิเนาะ
อ่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้หลวงพ่อไอ้โยมพ่อคุณทอง เมื่อคืนนี้พ่อหลวงพ่อกลับตอนไหน ใช่หลวงพ่อแกกลับตอนไหน
เปิดไปแล้วเนี่ย
กลับตอนกลางคืนเลยเหรอไปนอนไม่ได้เลย
แก่ไปแล้วนี่
เออแกนอนไม่ได้ใช่ไหมมันดังตึ้งตึ้งตึ้งมือเข้าหัวใจเป็นห่วง
ได้แล้วติแก่แล้วติ
เมื่อคืนนี้กระปุกมงคลหมดหรือเปล่าไม่รู้
ปาดอันว่าหันน่ะอันที่นี่ให้ว่าหันน่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
ปะโทคือฝีมือแต่ว่า
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะแจกเอง
ปาดได้หมอหุงข้าวเสยว่ะ
ใครมาทำบุญกับอาจารย์อาจารย์จะแจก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 อย่างเดียว
สุดยอดสุดยอด ต้องรุ่นน้ำซอกุ้งว่า
แต่ไม่ใช่เป็นของอาจารย์นะ ของอาจารย์มีอยู่ในย่ามมีสามองค์
เอ้ยเอาไปหมดแล้วนี่
แต่ใครจะเอาของอาจารย์นี่แพงหน่อย เพราะอาจารย์ถือว่าของอาจารย์มีน้อย ไม่ได้มีเยอะ มีอยู่สามสี่องค์อยู่ในย่ามอาตมานี่แหละอาตมาวันนั้นลูกศิษย์อยากได้ก็เลยเอาไปให้มันเหลืออยู่สามองค์ แต่ไม่ให้ใครแล้วเก็บไว้ดีกว่า ดูแล้วจะรักษาของไม่คุ้มกัน ไม่ต้องเอา เมื่อคืนนี้กระเป๋า
บรรยากาศเก็บของครับพี่น้อง
เงินญาติโยมหาย
ไปแล้วนั่นแหละครับ
อาจารย์ไม่รู้ว่ามีเงินหรือไม่มีเงิน บางทีก็เป็นมิจฉาชีพนะโยมบางทีนี่ร้องห่มร้องไห้กระเป๋าฉันหายกระเป๋าฉันหายตังค์ฉันอยู่ในนั้นไม่มีเงินกลับบ้านแล้ว ร้องพอมาเจออาจารย์นี่หงายท้องจะไม่กล้าเลยไม่กล้าร้องเลยเนี่ยอาจารย์รู้เลยยอมยอมจะมาแกล้งพระขนาดนี้ บางคนนะอาจารย์ว่าอย่างนี้เลยนะอ่าอาจารย์เนี่ยถือว่าไม่มีใครหรอกถ้าได้ยินเสียงอาจารย์ประกาศนี่ไม่กล้ามีกระเป๋าหายอะหายไม่ได้ว่าอาจารย์ได้ตอบคืนเลยอ่ามิจฉาชีพมาแบบนี้แหละร้องไห้อาจารย์กระเป๋าฉันหายกระเป๋าฉันหายไม่มีเงินกลับรถไม่มีเงินกลับบ้านขอเงินค่ารถหน่อยนะอาจารย์นะนู่นอะไปนู่นแล้วทีเนี้ย
นี่บริเวณงานครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปูน
ไปไกลเลยทีเดียว ถ้ามา.